สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้อันโทนี่จะพามาปลูกต้นไม้ริมระเบียงนะครับ อันโทนี่อาศัยอยู่บนตึกสูง แล้วก็มีพื้นที่ริมระเบียงนิดหน่อยนะครับ ก็เลย ปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้ ไม้ดอกไม้ประดับนิดหน่อยนะครับ เพื่อสร้างความสดชื่นให้กับตัวเอง ตื่นเช้ามาเปิดหน้าต่างมาดูมองดูริมระเบียง ก็จะพบเจอต้นไม้เขียวขจี แล้วก็ มีดอกให้เราชื่นชมนะครับ จะได้สร้างความสดชื่นก่อนที่จะออกไปข้างนอกกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ อันโทนี่ไปซื้อต้นไม้มาเพิ่ม ไปซื้อดอกเดซี่มา เดี๋ยวตามอันโทนี่มา ปลูกด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเริ่มลุยกันเลยครับ วันนี้เราซื้อดอกเดซี่มานะครับ เดี๋ยวจะมาเพิ่มลงในสวนของเรา สวนริมระเบียงเล็กๆนะครับ เดี๋ยวจะปลูกเอาตัวนี้มาปลูกเพิ่มเติมความสดชื่นนะครับ วันนี้พามาชมสวนเล็กๆนะครับ เรามีดอกไม้ต้นไม้หลายชนิดด้วยกันเลยนะครับ มีตั้งแต่พวกแคคตัสนะครับ แล้วก็ ลิ้นมังกรนะครับ นี่เป็นลิ้นมังกรนะครับ นี่เป็นดอกไม้ชื่อฝรั่งจำชื่อไม่ได้นะครับ ปลูกมานี่ออกดอกทั้งปีเหี่ยวเฉาลงแล้วก็แตกขึ้นใหม่นะครับ แตกขึ้นใหม่แล้วก็ออกดอกทั้งปีเลย นะครับ เห็นดอกสวยงามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดอก โป๊ยเซียนสีชมพูนะครับ นี่ก็จะเป็นต้น รวยไม่เลิก นะครับ รวยไม่เลิก อันนี้ขยายพันธุ์มาเยอะเลย จะได้เสริมดวงเสริมโชคชะตานะครับ เพิ่มความเป๊ะปังปังปังให้กับกระเป๋าตังค์นะครับ นอกจากนั้น อยู่บน air condition ของเราก็มีแคคตัสหนึ่งต้น แล้วก็มีต้นดอกเบญจมาศนะครับ อันนี้กำลังแตกขึ้นมา เดี๋ยวรอวันที่จะออกดอกนะครับ สำหรับมุมริมระเบียง เราก็จะมีโป๊ยเซียน ต้นนี้ก็ปลูกมาตั้งแต่ สูงเท่านิ้วโป้งมือนะครับ สูงเท่านิ้วโป้งมือ แล้วก็ ออกดอกเต็มต้นตลอดทั้งปีเลย ไม่เคยมีวันไหนที่ขาดดอกเลยนะครับ ต้นนี้ ครับ บนกระถางด้านบนอันนี้ก็จะมีดอก อันนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าดอก แพงพวยหรือเปล่าไม่รู้ฮะ แต่ว่าออกดอกทั้งปีเหมือนกัน ปลูกมาตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับ จนแตกดอกออกดอกเต็มต้นเลยนะครับ แล้วจะมีต้นสตรอเบอรี่ด้วย สตรอเบอรี่อันนี้ยังไม่เคยออกลูกให้ให้ได้ชิมเลยนะฮะ แต่ว่าแตกจนตัดทิ้งไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวดูรอบๆนะครับ เดี๋ยวดูรอบๆก่อน อันนี้เราอยู่บนพื้นที่ชั้นสูงนะครับ ด้านล่างก็จะมี ออกดอกด้านข้างเต็มไปหมดเลยนะฮะ นะครับ จะเป็นบรรยากาศรอบๆริมระเบียงเล็กๆนะครับ ระเบียงเล็กๆของเรา จะเต็มไปด้วยสีสัน แล้วก็ตื่นเช้ามามองออกมาริมระเบียง เห็นแล้วสดชื่นนะครับ กำลังออกดอกเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกเพิ่มเติมลงไปนะครับ นี่นะครับ เราซื้อดอกเดซี่มาด้วยกันสี่ต้น เดี๋ยวจะมาปลูกลง กระถางนะครับ นี่นะครับ ดอกเดซี่ ดอกเดซี่สีเหลือง สดใสนะครับ พื้นที่แคบนิดนึงนะครับ อาจจะมองไม่ชัดเจนนะครับ ตอนนี้ก็ปลูกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมารดน้ำกันนะครับ ตามอันโทนี่มารดน้ำ ครับ เดซี่เราก็ลงไปอยู่บนกระถางแล้วนะครับ เรารดน้ำกันไว้ ไม่เกินอาทิตย์น่าจะแตกดอกออกบานสะพรั่งอีกครั้งนะครับ รดน้ำกัน สองต้นอยู่บนกระถางด้านบนนะครับ แล้วเราก็มีอีกสองต้นอยู่บนด้านล่าง ปลูกเสร็จก็มืดพอดีเลยนะฮะ รดน้ำให้ชุ่มๆ รดน้ำให้ชุ่มๆนะครับ ครับ โดยรวม มืดแล้วนะครับ ก็มองเห็นลำไร อยู่ริมระเบียง ครับ สำหรับคลิป พาปลูกดอกไม้วันนี้ อันทานี่ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับอันโทนี่ด้วยนะครับ แล้วก็จะทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับ